อันนี้เป็นโกลเด้นนะครับนี่เห็นไหมครับ ดูรากสิครับแล้วข้อดี ที่ลุงชอบมากคือลุงจะเรียกว่าตอนเบิ้ลตอนเบิ้ลหมายความว่าไงสมมติเราตอนกิ่งอย่างนี้แล้วใช่ไหมมันออกปุ๊บกิ่งที่มันมีเนี่ยเราสามารถจะตอนได้อีกครับนี่เห็นไหมก็ติด ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้ลุงกลมอยู่ที่สวนไผ่ Nanaaphan หนองชะอมครับ มาอยู่กับกอไผ่ ตัวนี้เราเรียกชื่อวิทย์ว่า ไผ่ Gigantochloa robusta ทีนี้โรบัสต้าเนี่ยมันมีสองตัวนะครับตัวนี้คือ golden นี่นี่ตัวนี้กอนี้ golden นะครับ ส่วนกอนี้คือ silver ครับ วันนี้ golden เนี่ย ไม่มีหน่อให้เห็นนะครับแต่ว่าโรบัสต้าที่เป็น silver เนี่ยนะครับมีหน่อ นี่เอาใหม่ดูนี่ดูนี่ จะออกเงินเงินนะครับตามชื่อเขาเลยครับ มันจะสวยตอนไหนรู้ไหมครับสวยตอนหน่อออกใหม่สีที่ออกใหม่เนี่ยจะออกเงินเงินเลยครับนี่สีขาวขาวเงินเงินเป็นลายแบบนี้ส่วนทองเนี่ย มันก็จะออกโทนทองเลยแต่พอเก่าๆแก่ๆแล้วก็เหมือนคนแก่แล้วครับก็ความสวยก็ลดน้อยลงไปนะครับแต่ยังไม่มีหน่อให้เห็นนะครับนี่หน่อใหม่เขาครับนี่ย้อนมาที่ดู silver ครับ ตัวเดียวกันละครับแต่เพียงแต่ว่ามันเป็น golden กับ silver แค่นั้นเองเป็นมีสองโคลนนะครับนี่ครับโคลนของเขาแบบนี้แล้วตัวนี้อ่าก็ต้องให้เครดิตทีมงานของแบรี่อีกเช่นกันนะครับไปเก็บมาจากทาง ที่เบตงอันนี้ลุงเก็บเองเลยครับเนี่ยลุงไปเก็บเองพอเห็นในหุบเขาโอ้โหสวยจังเลยก็ลงไปในเป็นคล้ายๆเหวอะครับค่อยๆปีนค่อยๆปีนลงไปไม่ใช่เหวใหญ่มากเลยจะคำว่าเหวนี่คือกลัวเลยไม่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแล้วค่อยๆลงไปเอามีดเอาอะไรเฉาะเอาพันมาก็ได้มาครับทีนี้ลองมาดูนี่ตัวนี้ มีข้อเด่นคือหนาครับ หนามาก หนามากแล้วการขยายพันธุ์ก็ง่าย นะครับง่ายนะนี่เห็นไหมครับนี่ขยายพันธุ์พอตัดยอดปุ๊บนี่พอเราจะตอนหรือไม่ก็ถ้าเกิดเราจะใช้วิธีชำก็ได้ขุดเง่าก็ได้เห็นไหมครับนี่เวลาอากาศแบบนี้นี่คือจะชำก็ยังได้อยู่แต่ถ้าเกิดเราตอนก็จะชัวร์กว่านะครับ อันนี้ก็ไปได้มาจากเบตงเข้าปีที่สี่แล้วครับเนี่ยมาปลูกอยู่เงี้ยครับมันก็ไม่ได้ดูดิครับนี่พื้นที่มันโดน เขาเรียกอาคารคลุมมีที่มันคลุมหมดเลยนะครับวันนี้ก็ตอนกิ่งมาได้เยอะแล้วครับนี่นี่นี่อันนี้เป็นโกลเด้นนะครับนี่เห็นไหมครับ ดูรากสิครับแล้วข้อดี ที่ลุงชอบมากคือลุงจะเรียกว่าตอนเบิ้ลตอนเบิ้ลหมายความว่าไงสมมติเราตอนกิ่งอย่างนี้แล้วใช่ไหมมันออกปุ๊บกิ่งที่มันมีเนี่ยเราสามารถจะตอนได้อีกครับนี่เห็นไหมก็ติด มันก็จะได้ตั้งแต่เดี๋ยวเราตัดอันนี้ไปใช่ไหมก็จะมีข้อนี้ข้อนี้เขาสามารถจะเติบโตได้นะครับตอนเบิ้ลได้แล้วดิตอนคู่ก็ออก เห็นไหมครับตอนคู่ก็ออกตอนเดียวก็ออก ตอนเบิ้ลก็ออกเออเขาท่าดีพันนี้เห็นไหมนี่ตอนเบิ้ลนะครับนี่อันนี้รากดีซะด้วยเห็นไหม ตอนเบิ้ลอันนี้ก็ยังมีเลยเนี่ยถ้าเกิดเราจะเร่งเห็นไหมเราก็เอาไปชำได้แต่ตอนนี้เราก็ตัดอันนี้ไป อ่าอันนี้คือ Silver โรบัสต้ากับ Golden โรบัสต้าตัวนี้ใช้ลำครับ แต่ในพื้นที่จริงๆนะลุงที่ลุงไปเห็นนะเขาก็ปลูกไว้งั้นแหละครับมันน่าจะขึ้นเองนะมั้งครับไผ่แถบมาลายูแถบมาเลเซียแถบอินโดนีเซียแถบภาคใต้ของไทยแหละครับตัวนี้ก็เป็นไผ่พื้นถิ่นถ้าเราจะปลูกเป็นการใช้งานจริงๆมันก็ไม่ค่อยมีคนปลูกเหมือนกันที่เห็นเห็นนะครับ อ่าลุงก็ไปเก็บพันธุ์มานะครับได้ความสวยงามประดับนะครับเพราะว่าตัวนี้มันก็เรื่องของแต่อย่างว่าแหละถ้าจะเอาตรงๆเลยมันสวยปิ้งเลยไหมมันจะสวยตอนเป็นหนออ่อนครับแล้วอย่างหนึ่งขอให้เป็นหนออ่อนเนี่ยจะสวยมากเต็มฟอร์มประมาณสามนิ้วครับอันนี้ยังนะครับ นี่ลุงได้มานี่ยังไม่เต็มฟอร์มนะครับมันจะค่อยๆไล่ไซส์ไปเรื่อยๆครับผมเห็นสามนิ้วแล้วนี่ดูที่ชอบเลยเมื่อกี้ชี้ไปแล้วประเด็นทีนึงหนา ชอบตรงเนี้ยแต่ความตรงเป๊ะ ก็ไม่ดีอ่ะข้อด้อยก่อนนะคัน <laughs> เห็นไหมครับเนี่ย ข้อด้อยบ้างอะแหมจะเชียร์แต่ข้อดีข้อด้อยมีไหมมีคันหน่อยนะครับ นี่แหละค่อนข้างคันแล้วก็ไม่ถึงขนาดตรงเป๊ะแต่คนในพื้นที่ก็ใช้งานกันนะครับใช้ลำใช้อะไรกันไป แต่การกินหนอในลุงไม่รู้นะอ่านี่มาดูนี่ครับที่บอกว่าทำไมมันขุดเง่าก็ได้ดูดิครับนี่โอ้โหเพียบเลย นะเขาเรียกว่า ถ้าแบบนี้สไตล์นี้นะครับ สบายเลยอย่างเงี้ยขุดเง่าพัวก็ออกมาลุงใช้มีดมีดสับออกมาอ้าวออกครับแต่ว่าอย่างว่าอีกสักพักหนึ่งมั้งกว่าจะโชว์ศักยภาพ ความสวยความงามของมันนะครับอันนี้ปลูกคู่กันเลย อันนี้เป็น golden ฝั่งนี้ฝั่งนี้ silver เอามาคู่กันเลย อ่าโอเคนะครับลุงกลมให้รู้จักพันธุ์นี้ครับขอบพระคุณในการติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ